สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำยาสามัญประจำบ้านสำหรับแม่แมวและกระต่ายนะคะแรกจะเป็นยาสำหรับใช้ภายนอกพวกบาดแผลแล้วก็ผิวต่างตัวแรกเป็นสเปรย์ไมโครซินนะคะ เอาไว้รักษาผิวที่ติดเชื้อรายีสต์หรือว่าแบคทีเรียนะคะ ใช้ได้ทั้งแมวแล้วก็กระต่ายเลยสามารถเลียได้นะคะ ส่วนอันที่สองเป็นสเปรย์ฟังจี้น็อกนะคะไว้รักษาเชื้อราโดยเฉพาะใครเป็นแม่แมวน่าจะรู้จักกันดี อันนี้เลียไม่ได้นะคะ ต่อไปสเปรย์นาโนแคร์นะคะ ใช้ได้ทั้งแมวและกระต่ายเหมือนกันใช้รักษาพวกแผลน้องกัดกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่ากระต่ายเป็นเท้าอักเสบก็ฉีดได้ค่ะ อีกกลุ่มหนึ่งจะช่วยในเรื่องระบบย่อยอาหารนะคะอันแรก Rabbit Care สำหรับกระต่ายนะคะ ช่วยในการกระตุ้นทางเดินอาหารเวลาน้องท้องอืดท้องเสียปวดท้องนะคะ ใช้ได้ค่ะ ที่สองเป็นเบนาแบคพลัสนะคะ ใช้ได้กับสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม ช่วยเพิ่มจุลินทรีย์ในกระเพาะอาหารและลำไส้ค่ะ เวลาน้องเดินทางเครียดๆท้องเสียอะไรอย่างนี้ก็สามารถให้กินได้ค่ะ ที่ใช้ก็จะมีปริมาณยาบอกตรงขีดขีดนะคะ แล้วก็กดให้มันมีเสียงแกรกๆให้เจลออกมาค่ะ ก็มีทั้งหมดเท่านี้นะคะ ยังไงถ้าสมมติว่าน้องเป็นหนักก็อย่าลืมพาไปหาหมอกันด้วยนะ